ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้รัฐและคณะทีมงานบริษัทนีโอไลฟ์นะคะ มาเจอเจอกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ที่พิเศษก็คือมาที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โซนภาคเหนือนะคะ วันนี้เรามารู้จักคำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชรกันก่อนเลยค่ะคำขวัญของจังหวัดกำแพงเพชรมีดังนี้ว่า กุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง ศิลาแรงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เรื่องลือมรดกโลกค่ะ ค่ะเมืองกำแพงเพชรนะคะ ยังมีที่สวยๆนะคะ ให้กับพวกเราได้มาเที่ยวชมกันเยอะเลย อย่างเช่นข้างหลังรัฐนี้นะคะ เป็น อุทยานประวัติศาสตร์ของจังหวัดกำแพงเพชรเลยทีเดียวค่ะ วันนี้รัฐก็มีเวลาน้อยนะคะ ที่จะพาท่านผู้ชมเที่ยวนะคะ แต่วันนี้ภารกิจหลักก็คือท่านประธานใหญ่นพรุตเวชกุลนะคะ ท่านพาคณะ ผู้บริหารของบริษัทนีโอไลฟ์นะคะ ระดับ เอ็ม เอ ค่ะ มาอบรมในหลักสูตรธรรมจริยธรรมค่ะ การอบรมนี้นะคะ เรามาอบรมกันที่วัดหนองปิงค่ะ สามปีมาแล้วค่ะ ผู้จัดการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกรุ่นเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของผู้ที่เข้าร่วมอบรมกันเลยค่ะ
รู้สึกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาร่วม อบรมปฏิบัติธรรมที่ทางบริษัทนีโอไลฟ์นะครับโดยท่านประธานนพรุตเวชกุลและก็ท่านประธานรัชนีมหานิยมงั้นได้กำหนดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับมวลหมู่สมาชิกของเรา ได้นำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินกิจกรรมก็คิดว่าการอบรมในครั้งนี้หลายคนนั้นคงจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ ไปใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์เป็นอย่างดีที่สุดครับขอขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่าน พ่อประธานนพรุตเวชกุลท่านประธานรัชนีมหานิยม และบริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ที่เปิดโอกาสให้ดิฉันได้ร่วมโครงการจริยธรรมตรงนี้ ดิฉันทำให้ดิฉันรู้สึกว่ามีศีลมีสติมีปัญญามากขึ้นจากการทำงาน แล้วจะนำไปเผยแพร่ให้กับ ท่านที่ไม่มีโอกาสได้มาณที่ตรงนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ พ่อประธานนพรุตเวชกุลประธานราชินีมหานิยม ที่ได้ให้โอกาสกับผมเข้ามาอบรมคุณธรรมและก็ศีลธรรมในรุ่นนี้นะครับ โดยเฉพาะ ทางศูนย์เนี่ยได้ ให้คำแนะนำเรื่องของการให้ทานเรื่องศีลและก็วิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นเรื่องที่ หลายๆท่านก็ไม่เคยที่จะเข้ามาอบรมและก็ทำให้เราทราบว่าการที่จะกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นมีกี่แบบและนอกจากนั้นก็ยังได้เพื่อน มาจากทั่วประเทศครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และก็คิดว่าจะได้นำความรู้เหล่านี้นะครับ ไปเผยแพร่หรือว่าไปแนะนำน้องๆอีกต่อไปครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า รัฐและทีมงานจะเก็บเรื่องราวดีๆของบริษัทนีโอไลฟ์มาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะ วันนี้รัฐและทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ ใครอยากที่จะก้าวเข้าสู่อาชีพธุรกิจขายตรง บริษัท นีโอไลฟ์ International จำกัด ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัท นีโอไลฟ์ International จำกัด โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ หรือ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง แปด แปด ศูนย์ หก เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง แปด หนึ่ง หก แปด เก้า หรือเข้าไปดูข้อมูลต่างๆของบริษัทได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท นีโอไลฟ์อินเตอร์ ดอท คอม ได้เลยนะครับ